สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเล็ก ชาแนลนะคะทุกคนคะ ตอนนี้ตัวเล็กก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงบ้านพักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สถานการณ์กำลังแบบม่วน ม่วนมั่นห้านะคะทุกคนคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะพาไปชมบรรยากาศต่างๆนะคะ ตอนนี้กะพี่พึ่งพวกนักร้องต่างๆก็มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็มีคำสั่งจากบอสค่ะทุกคนค่ะ ให้ไปซ้อมนะคะ ให้ซ้อมโชว์ตอนเวลา 4 ทุ่มพี่น้อง ติดตามว่าสิเป็นจังใดเนี่ยนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ตัวเล็กชาแนลด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขออภัยในความเว้าเร็วนะคะ เพราะว่าดนตรีมันสิกลบเสียงตัวเล็กชาแนลนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยจ้า โอเคทุกคนคะ ตอนนี้ตัวเล็กก็มาถึงออฟฟิศแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอแม่ปอ รอพี่นนท์นะคะ ต่อท่าให้นะคะ ต่อท่าให้นะคะ เราจะมา มื้อนี้เฮาก็สิมาซ้อมตอนดึกๆนะคะ พรุ่งนี้นะคะ วันที่ 24 เนาะ ก็เหลือเวลาซ้อมอีกมื้อนึงนะคะ โชว์นี้ก็เป็นโชว์แรกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันในไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ คือคำสั่งของบอสก็คือตรงนี้ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะ ให้เบิ่งคร่าวๆว่าตอนนี้ทีมโชว์ของแม่ปอกำลังโชว์นะคะ กำลังฝึกนะคะ ต้องรอติดตามว่าแดนเซอร์เฮาสิเป็นจังใดแน่ โอเคทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องโกกินะคะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดแน่พี่น้องก็จะเห็นนะคะว่าน้อง
ค่ะ
ได้ร้องเพลง <laughs> เป็นไดตื่นเต้นบ่
กะซ้อมว่าหั่นเนาะพี่น้อง กะเสียงดนตรีเพิ่นนั่น เสียงลำอันเขาเรียกว่าหยัง เสียงดนตรีมันกลบเสียงร้อง
มันกลบเสียงนักร้อง
แม่น
ก็มันต่างจากที่เฮาร้องคาราโอเกะและไปร้องดนตรีสด เพราะว่ามันเสียงมันจะดังกว่า
หนูตะโกนร้องบักแฮงจนหลงแบบ เฮ้ย เสียงเฮา คือเฮาบ่ค่อยได้ยินเสียงเจ้าของแหมจ้า แล้วแบบเวลาเฮาร้อง เฮาบ่ได้ยินเสียงเจ้าของปุ๊บ เฮาก็จะบ่รู้ว่าเฮาตะโกนแบบใด แล้วเฮาจะแบบ หนูก็บ่ได้ยินเสียงเจ้าของ ก็ร้องไปมั่วๆคือกัน แต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่แบบว่าชมเข้ามา คอมเมนต์ชมเข้ามา แล้วก็ช่วยแชร์ ช่วยอะไรต่างๆ ช่วยผลักดันนะคะ ก็เป็นมือใหม่เนาะ พี่ตัวเล็กเนาะ หนูก็แบบ
แม่น มือใหม่ มือใหม่
ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะจ๊ะ แบบว่าแบบให้ช่วยเอ็นดูเมตตาน้องคนนี้ด้วยนะคะ พยายามแบบจะฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็แบบตื่นเต้นแน่ ลืมเนื้อแน่ พี่แพรวก็พยายามแบบบอกเฮาว่าอย่าเบิ่งเนื้อหลายจังซี้นะ แบบให้มีความมั่นใจในตัวเอง
ให้จำเอา ให้
ถามว่าหนูจำได้บ่
เชื่อเรื่องเบิ่งได้
ถามว่าหนูจำได้บ่ หนูก็จำได้แบบแน่ แต่ว่ามันบ่มีความมั่นใจ แบบคือเฮาพะวงหลายอย่าง
พะวงทั้งเนื้อ พะวงทั้งจะร้องถึงทำนองบ่ พะวงทั้งนักดนตรี เพราะว่าเพิ่งมาร้องใส่นักดนตรีสดเทื่อแรกจังซี้เนาะ
แล้วบัดนี้หนูร้องไปกลางเพลง อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็หยุดเด้ <laughs> คือทั้งดนตรีน่ะเถียงกันบ่พอที่อันนักร้องกับดนตรีก็แบบจูนกันยังบ่ได้จังซี้แหมจ้า มันก็เป็นการซ้อมเทื่อแรกเนาะ แต่ก็ต้องขอบคุณ สวัสดีค่ะ
เอาอย่าไปสวัสดี
สวัสดีก็จ้ะ
เขาเจ้าบ่เห็นดอก แล้วอุ้ย ก็คือจะได้ยินข่าวเดี๋ยวมาไลฟ์ออนไลน์แล้ว
จ้า อุ้ย เห็นอยู่ ยินอยู่บ่จ้ะ
เห็น เห็นอยู่
อ๋อ ได้ยินอยู่ใช่ไหม
ดูไลฟ์สดอยู่ไง
อ๋อ ค่ะ
ได้ยินข่าวเดี๋ยวมาไลฟ์ออนไลน์มาแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ สำหรับใครที่อยากให้กำลังใจโกกินะคะ ก็สามารถแบบให้ทยอยให้มาได้เรื่อยๆ เพราะว่าก็แบบว่า คือบางทีอะเฮาได้มาไลฟ์ออนไลน์เนาะ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดกำลังใจเฮาอย่างหนึ่ง แม่น ถึงจะแบบไม่ได้มากมายอะไร แต่ว่าก็เป็นกำลังใจช่วยโกกิ ดีใจหมด ได้เท่าไหร่ก็ดีใจหมดนะคะพี่น้อง หรืออาจจะบ่ได้เป็นมาลัยออนไลน์ก็ได้ แต่ว่าเป็นคำชมเนาะ เป็นคำชมที่ แล้วก็ช่วยแชร์ช่วยอะไรอย่างนี้ ช่วยผลักดัน นะคะ
นะคะ
กะดีใจแห้ง
ดีใจว่าตื่นเต้นบ่นี่อีกบ่กี่มือ
ตื่นเต้นหนูยันอย่างเดียวคือหนูพะวงมาหนูสิเต้นหนูสิ entertain กับหนูสิลงเนื้อบ่หนูคือ
ใส่สูทแบบปิ่นมาติดไว้
แม่นถ้าพี่แพ้วมันบอกว่าหนูพยายามอย่าลองให้มันไปก่อนดนตรีหนูจะเป็นคนที่ร้องฟ้าวคือไอ้บิงนะเป็นลำพังเป็นคนที่มักเว้าเร็วเพราะว่าเป็นคนที่เว้าเร็วปุ๊บนี่ข้อเสียคือ มันสิมักร้องเพลงเร็วบัดนี้แล้วบัดนี้มันสิไปก่อนดนตรีมันสิบ่ท่าดนตรีจังซี่แหมหนูก็พยายามหงุดหงิดเจ้าของให้แบบเป็นหยังคือบ่ฟังดนตรีจังซี่นะ
เป็นความตื่นเต้นเธอแหละก็คือ
แต่ว่าก็ครั้งแรกเนาะ
ใช่
ถ้าคิดว่าถ้ามีครั้งสองครั้งสามก็น่าจะดีขึ้นอะไร
ก็น่าจะชินกว่านี้
ค่ะ
ก็ต้องรอติดตามนะพี่น้องว่าน้องจะร้องเพลงอย่างไรก็จะมีโชว์อย่างนะคะในนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะเพิ่นซ้อมมันนะจะต่อไปหนูซ้อมลำเพลงแล้วหนูก็จะไปซ้อมล่ำอีกวันนี้
สู้
อุ้ยต้องตัดออก
ทั้งฝนตกน้องทั้งงู งูน้อย พี่น้องฝนก็ตก เราจะไม่ทำลายน้องนะคะ เราจะเอาน้องออกจากตรงนั้นเฉยๆนะคะทุกคน ตอนนี้ฝนตกแห้งมากเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้จะได้กลับไปซ้อมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สรุปกันได้ว่าต้องรอพี่วินมานะคะ เพราะว่าให้วินมาร่งทาเต้นให้นะคะเมื่อกี้นะคะ แม่ปอนะคะ ก็ให้เรานะคะเดิน blocking ให้ดูนะคะแล้วก็จัด blocking ต่างๆนานานะคะ แล้วก็เป็นโชว์แรกนะคะ โชว์พิเศษมากๆเลย มีขนอย่างอลังการแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะในที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ 25 ที่จะถึงนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ชอบคนไหนปลื้มคนไหนก็สามารถทัก เฟซบุ๊กส่วนตัวหรือ inbox ส่วนตัวไปหาน้องคนนั้นได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะตัวเล็กอะเพิ่งมาแต่พาแม่ยุ้ยไปหาหมอนะคะ พาแม่ยุ้ยไปหาหมอสักหน่อยที่จะเก๋เนาะ เพิ่งมาแต่พาแม่ยุ้ยไปหาหมออยู่ที่ศรีสะเกษไปทำบุญนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นที่แม่ยุ้ยโพสต์รูปแล้วนะคะ คือก็พากันไปรดอันอาบน้ำมนต์แล้วก็ไปทำบุญต่างๆนะคะ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องของแม่ยุ้ยนะคะ ตอนนี้คือฝนตกค่ะพี่น้องคะแล้วก็พากันแลนเปียกฝนหมอดยอดนะคะ เปียกฝนแล้วก็คือแบบว่าก็ขึ้นมานะคะ ก็คือพรุ่งนี้เราถึงจะซ้อมกันจริงๆจังๆนะคะ มื้ออื่นจังสิให้พี่วินนะคะ ลงท่าเต้นให้อะไรเราก็คุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเรื่องชุดเรื่องอะไรนะคะก็ให้พี่น้องรอติดตามนะคะ โชว์นี่เป็นโชว์จับจูดแห้งค่ะพี่น้องคะเป็นอย่างเครื่องสันติเพราะว่าเฮาเพิ่งซ้อมนะคะเฮาบ่ได้ซ้อมโดนนะคะ แล้วก็เป็นโชว์รวม โชว์รวมทุกคนเลยนะคะ ทั้งทีมงานแม่ปอ ทั้งอะไร ทั้งหลายคนแฮง ให้พี่น้องติดตามในไลฟ์สดกลุ่มปิดเอาเนาะ แต่ตัวเล็กก็สิมาแซมเปิลเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งคร่าวๆ ให้พี่น้องอ่านเบิ่งว่า ให้ทุกคนดู ให้ FC ดูว่า ไลฟ์สดต่อไปจะเป็นแบบสไตล์แบบนี้นะ อะไรแบบนี้นะ สินะ ทุกคนก็ต้องรอติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็เป็นห่วงอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ฝนตก ย่านฝนตกใส่มื้อไลฟ์สดนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นพายุนะคะ มันเป็นพายุเข้าช่วงดำนาเนาะ เขาก็เอิ้นหยังเกาะว่า เทศกาลหยังเกาะ ช่วงอันชาวนาชาวไร่เพิ่นดำนานะคะพี่น้องคะ ก็จะเป็นหน้าฝนนิดนึงนะคะ ตอนนี้พี่นุชก็ทำงานนะคะ ก็คือเฮ็ดบัตรตัวแทนให้บอสนะคะ บัตรตัวแทนต่างๆ นานานะคะ ตัวเล็กก็จะมานั่งคุยกับพี่น้องสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็มีหลายๆ คนถามมามากมาย สันสีก็เลยจะมาพูดคุยนะคะ นั่นแหละพี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ตอนนี้คลิปตัวเล็กเป็นกระแสดีมาก ก็คือการตอบรับดี มีคนเบิ่งคลิปฮอดหมื่น จากที่บ่มีคนเบิ่งคลิปฮอดหมื่นจักคลิปนะคะ ก็เริ่มมีคนติดตามเยอะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณบอสนำนะคะที่เปิดโอกาสให้นะคะ แล้วก็ตัวเล็กก็ได้ทำงานกับบอสใหม่นะคะ เป็นงานขายเสื้อผ้าออนไลน์กับบอสนะคะ ก็จะเหมือนจะเป็นแอดมินหลักเลยนะคะ ก็คือตอบลูกค้ายังลูกค้านะคะ ผู้ใดสนใจหรือสงสัยหยังก็คือทักมาในเพจ ตัวเล็กจะเป็นคนตอบเองตลอดเวลานะคะ ถ้ายามใดตื่นเช้าก็สิตอบเช้านะคะ ถ้ายามใดตื่นสายก็สิตอบสายค่ะ เพราะว่าเราทำงานดึกนะคะ ทำงานดึกพอสมควร ก็หลายๆ อย่าง เป็นคนทั้งรับออเดอร์ ตอบออเดอร์ แพ็คของจั่งซี้นะ อาจจะมีเพื่อนๆ พี่ๆ มาแพ็คช่วยนะคะ อาจจะมีพี่นุช พี่เอ หรือว่าหมู่จั่งซี้นะ มาแพ็คซอยนะคะ ก็บ่ได้ตลอด เพราะว่าบอสนานๆ ก็ไลฟ์สดทีเนาะ ตอนนี้คือไฟดับค่ะทุกคน
ฝนตก
ตอนนี้คือไฟดับค่ะ เกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นแล้วอ่ะ ดูสิ ฝนตกไฟดับ ไฟตกอะ ไฟบ่พอหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นไปได้นะ ก็ให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ กะหน้าที่นี้กะยินดีทำนะคะ ก็คือเหมือนที่ว่า คือเพิ่นให้ซอยหยังกะซอยนะคะ ก็บ่ได้อะไรมากมาย คือก็เพิ่นก็สิมักบอกตลอด บอสก็จะบอกตลอด บอกเสมอนะคะ ว่าให้ขยันตอบลูกค้า ให้ คือเวลาแพ็คของก็ตั้งตัวเองไว้แล้วว่าเวลาแพ็คของคือตัวเล็กจะเป็นคนแบบว่าเงียบในการทำงาน ก็คือถ้าเกิดออเดอร์ที่เฮารับไหมพี่น้อง ตัวเล็กก็จะแบบว่าถ่ายรูปสินค้ากับใบที่อยู่ให้เขาเจ้าไปคืนจั่งซี้นะว่าสินค้าแบบนี้นะ ลูกค้าสั่งแบบนี้นะ ถ้าเกิดไม่ถูก ถ้าเกิดมันบ่แม่น หรือแบบว่ามันไม่ใช่ ฉันไม่ได้สั่งแบบนี้ ก็คือตัวเล็กก็คือสามารถเปลี่ยนให้ได้นะคะ ภายในมื้อนั้น หรือหลังมื้อนั้นก็ได้ หลังแบบว่าเขาจะนะ หลังจากที่เคอรี่ บริษัทเคอรี่เขาบ่ทันมารับของก็สามารถเปลี่ยนให้ได้นะคะ แต่ก็ยังเป็นมือใหม่หัดทำอยู่นะคะ มือใหม่หัดทำหัดขายอยู่นะคะ ก็ ฝากทุกคนให้กำลังใจตัวเล็กชาแนลด้วยนะคะ และก็ฝากทุกคนเลยนะคะ ติดตามนะคะ พวกเรานะคะ ครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ตลอดตลอดไปนะคะ ตัวเล็กก็จะตั้งใจทำงาน จะตั้งใจใส่ใจการงานให้มันดีที่สุดนะคะ ก็เราจะรักษาโอกาสแบบนี้ไว้ตลอดนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ